ทำไมวันนี้หน้าเหมือนฝรั่งจังให้เรียกอะไรฝรั่งน้อย โอเคไหมหรือว่าให้เรียกว่าอะไร
นี่มะม่วง
ให้เรียกมะม่วงเหรอแต่หน้าเลอาเหมือนฝรั่งเลยอะวันเนี้ย ฮะ ทำไมอะ
ช่างพูดช่างจาเป็นที่สุดสำหรับน้องเลอาลูกสาวคนเก่งของมามีไอซ์ อภิษฎาสาวน้อยลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่ถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งซุปตาตัวจิ๋วขวัญใจพี่ป้านาอาทั่วประเทศด้วยความน่ารักแถมยังมีพัฒนาการที่ดีเยี่ยมจนตกหัวใจพี่ๆแฟนคลับกันเป็นแถวใครจะไม่ตกหลุมรักน้องเลอาบ้างล่ะคะเมื่อได้เห็นโมเมนต์สุด cute ของเต้าหนูเนี่ยซึ่งคุณแม่เองก็พยายามส่งเสริมพัฒนาการของลูกสาวในทุกด้านค่ะซึ่งตอนนี้ถ้าใครได้ติดตามจะเห็นได้เลยว่าน้องเลอาพูดได้ถึง3ภาษาทั้งภาษาไทยภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษแม้จะยังไม่คล่องแบบ 100% แต่ก็พูดชัดคุยเก่งยิ่งกว่าเด็กในวัยเดียวกันซะอีกค่ะมามีไอซ์ก็คือหลงลูกสาวหนักมากเผยโมเมนต์ของน้องเลอาให้เหล่าพี่เลี้ยงออนไลน์ได้ติดตามกันอยู่ตลอดอย่างก่อนหน้านี้เองนะคะตอนที่ได้พูดคุยกับน้องเลอาเรื่องการมีทายาทคนที่2เนี่ยเจ้าตัวถามลูกสาวเลยว่าอยากให้มามีมี baby อีกคนหนึ่งไหมเลอาพยักหน้าเลยนะคะแล้วถามว่าอยากจะได้น้องเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงตอนแรกเนี่ยน้องเลอาตอบว่าผู้หญิงมามีไอซ์ก็เลยถามอีกรอบค่ะว่าไม่เอาจริงหรอไม่อยากได้ boy หรอเอา boy ไหมเอา boy หรือว่า girl น้องเลอาเลยตอบใหม่นะคะเปลี่ยนคำตอบเลยว่า boy ไม่ชอบ girl ชอบ boy แล้วพอถามว่าถ้ามีน้องชายเลอาอยากจะให้น้องชื่อว่าอะไรน้องเลอาตอบเลยนะคะว่ามะม่วงนอกจากคำตอบของน้องเลอาจะน่ารักแล้วก็ตามใจแม่ไอซ์แล้วเนี่ยหลายคนต่างโฟกัสไปที่ชื่อของหนูน้อยที่เตรียมเอาไว้ให้กับน้องชายในอนาคตทำเอาคุณแม่เนี่ยถึงกับกุมขมับแล้วก็หัวร้อนลั่นไปพร้อมๆกันเลย ล่าสุดจากชื่อที่จะเตรียมเอาไว้ให้น้องชายกลายเป็นว่าจะเป็นชื่อของตัวเองไปซะแล้วนะคะเมื่อมามีไอซ์ได้เผยคลิปนะคะตอนที่ถามเลอาว่าอยากจะให้เรียกเลอาว่าอะไรดีเจ้าหนูตอบแบบชัดถ้อยชัดคำเลยว่ามะม่วงถามว่าเป็นผลไม้ชนิดอื่นได้ไหมเลอายืนยันคำเดิมนะคะว่าไม่ได้ต้องมะม่วงเท่านั้นแบบย้ำๆกันเลยทีเดียวโอ้ยน่ารักเกินไปไหมคะเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปชมคลิปนี้กันเลย
ทำไมวันนี้หน้าเหมือนฝรั่งจังให้เรียกอะไรฝรั่งน้อย โอเคไหมหรือว่าให้เรียกว่าอะไร
นี่มะม่วง
ให้เรียกมะม่วงเหรอแต่หน้าเลอาเหมือนฝรั่งเลยอะวันเนี้ย ฮะ ทำไมอะทำไมต้องเป็นมะม่วงอะเป็นกีวีได้ไหม ฮะ
ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอะคะ ต้องให้เรียกว่า
มะม่วง
เท่านั้นเลย
ใช่
โอเคโอเค
มะม่วงมะม่วงมะม่วงมะ มะม่วงมะม่วง
โอเคมะม่วงมะม่วงมะม่วงโอเคค่ะ แต่หน้าเหมือนฝรั่งจริงๆนะวันเนี้ย
แน่นอนว่าพอได้เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ เหล่าพี่เลี้ยงออนไลน์เนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ บางบอกเลยว่ายืนยันชัดเจน เลอาเป็นมะม่วงค่ะ ยืนยันเลอาจะเป็นแค่มะม่วงเท่านั้น ดิบก็เปรี้ยวถ้าสุกก็หวาน เลอาล้ำมากลูก หนึ่งในใจเลอาคือมะม่วงเท่านั้นค่ะ โดนเลอาตกตอนคลิปกางเกงเข้าวิน กดติดตามและไล่ดูคลิปน้องมะม่วงสวยน่ารักและตลกมาก โดนน้องมะม่วงตกทุกคลิปลงไม่ไหวแล้วลูก น้องมะม่วง น้ำปลาหวาน น้องมะม่วงน่ารักจังค่ะ แล้วก็อีกหลายๆคอมเมนต์เลย สรุปว่าตอนนี้นะคะ พี่ๆเข้าใจตรงกันแล้วว่าเลอามีอีกชื่อว่าน้องมะม่วงนี่เองค่ะ